สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิควิธีการลับคมขวานอย่างไรนะครับ ให้คมโดยใช้ตะไบเหล็กนะครับ กับกระดาษทราย นะครับ เราจะใช้อุปกรณ์2อย่างนี้ในการลับคมขวานนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ อุปกรณ์หลักๆของเรานะครับ ก็จะมีตะไบเหล็กนะครับ กับกระดาษทราย ในส่วนของตะไบเหล็กเนี่ยผมจะมีอยู่2ตัวก็คือเป็นตัวตะไบละเอียด ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อนิโคสันนะครับ กับอันนี้ครับเป็นตะไบหยาบนะครับ เป็นของงานรัสเซียนะครับ ตัวตะไบหยาบเนี่ยเราจะมาใช้เปิดคมทีแรกก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยตะไบละเอียด เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาจบที่กระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายก็เราก็จะไล่เบอร์นะครับ ตั้งแต่หยาบนะครับ ไปจนถึงละเอียดไปจนถึงเบอร์พันเลยนะครับ ครับ ส่วนขวานในวันนี้นะครับ ที่ผมจะมาลับให้ชมนะครับ ก็จะเป็นขวานนะครับ ตาปลาสมอแดงนะครับ เป็นขวานที่คุณพ่อได้ทำมาไว้เป็นงาน ชุดแรกๆเลย งานชิ้นแรกๆที่ทำเลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เปิดคมเลย อันนี้ก็คือลับกระดาษทรายธรรมดามา ก็คมอยู่บ้างแต่ไม่ได้คมมาก วันนี้ผมก็เลยจะเอาตัวนี้มาลับให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ ตัวนี้ก็ขนาด2ปอนด์ได้นะครับ ขวาน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยครับ อุปกรณ์อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือตัวปากกาจับชิ้นงาน จะช่วยจับหัวขวานของเราเนี่ยให้ไม่ขยับ จะทำให้เราลับคมขวานได้ง่ายขึ้น อันนี้เราก็จะใส่ขวานลงไปนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ขันให้แน่นนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้ตัวตะไบหยาบนะครับ เป็นตัวเปิดคมขวานก่อนนะครับ เราจะเปิดคมขวานใหม่ครับ การเปิดคมขวานนะครับ ก็คือเราจะต้องตั้งองศาของตัวตะไบนะครับ ให้ได้องศา ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เราจะถูนะครับ ไปมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ให้เอาหาผ้ามาครับ อันหนึ่ง ครับ มาวางไว้บนนี้ แล้วเราก็ใช้ผ้าเนี่ยครับ เป็นตัวตั้งปรับองศาครับ ถ้าเราอยากได้องศาที่มัน เยอะๆนะครับ เราก็ปรับ เอาผ้าเนี่ยให้มันสูงขึ้นอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้องศาที่มันมากขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้องศา น้อยๆอย่างนี้นะครับ ก็เอาผ้าลง มันก็จะได้องศาตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็การลับคมขวานเนี่ยครับ ถ้าเราลับบางเนี่ยครับ หมายถึงว่าเราเปิดใบขวานนะครับ เปิดคมไปเยอะเนี่ย แน่นอนนะครับ มันก็จะทำให้ใบขวานของเราเนี่ยคม คล้ายๆกับเหมือนใบมีดโกนนะครับ ยิ่งบางก็ยิ่งคม แต่บางมากเกินไปก็ไม่ดี เพราะว่า มันจะทำให้คมเนี่ยมันหักง่าย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปิดให้พอดีพอดี ถ้าเราเปิดน้อยเกินไปเนี่ย เวลาฟันเนี่ยมันก็อาจจะใบขวานอาจจะพลิกไปพลิกไปพลิกมาได้ โอเคนะครับ ก็การเปิดคมขวาน ที่ดีที่สุดผมก็ว่า น่าจะอยู่ที่ระดับประมาณ 30 ถึง 45 องศาในลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะย้ายมุมกล้องไปอีกมุมหนึ่งให้ดูนะครับ นี่ครับองศานะครับ ตัวหัวขวานแล้วเนี่ยเราจะใส่ขนานกับพื้นนะครับ แล้วก็เราจะใช้ตัวผ้าเนี่ยเป็นตัวปรับองศาของตัวตะไบเนี่ยครับ อันนี้ก็คือองศาเนี่ยประมาณนี้นะครับกะกะเอานะครับ ถ้าเราตั้งองศามากเนี่ยในส่วนของคมขวานเนี่ยมันก็จะน้อยนะครับ ถ้าเราตั้งองศาน้อยๆไงครับ มันก็จะได้ส่วนของคมเนี่ยเปิดคมได้เยอะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลับกันเลยครับ เทคนิคก็คือเราก็ถูนะครับไปอย่างนี้นะครับ ใช้มือนะครับ มือข้างซ้ายนะครับ กดเอาไว้ให้แน่นนะครับ แล้วก็ใช้มือข้างขวานะครับ ดันขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยครับ เราก็จะถูไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้นะครับ คมขวานที่เสมอนะครับ เรียบเท่ากันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆนะครับ จนได้คมเนี่ยเท่ากันเสมอเท่ากัน แล้วเราก็จะเปลี่ยนไปทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ได้คมขวานที่หน้าเรียบเสมอกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพลิกไปทำอีกด้านหนึ่ง โอเคนะครับ ต่อไปก็เราจะเก็บงานด้วยตะไบละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้ใช้ตะไบหยาบแล้วก็ตะไบละเอียดเปิดคมขวานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งสองฝั่ง เพียงเท่านี้นะครับ ก็คมแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเก็บด้วยกระดาษทรายอีกทีนึงนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะใช้กระดาษทรายขัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว จานปัดที่ใช้กับลูกหมูนะครับ แล้วก็กระดาษทราย เราก็จะค่อยๆขัดไปนะครับ ไล่ตั้งแต่เบอร์หยาบไปนะครับ จนไปถึงเบอร์ละเอียดนะครับ เวลาลับนะครับ เราก็ต้องให้องศาของคมขวานเราเนี่ยครับ คงที่อยู่เสมอนะครับ ค่อยๆลับไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราใช้ตะไบนะครับ เปิดคมขวานแล้ว แล้วก็ใช้กระดาษทรายลับคมขวานนะครับ เราก็จะได้ใบขวานที่คมมากนะครับ ตอนนี้ใบขวานของเราคมมากนะครับ เราใช้ตะไบเปิดคมก่อนนะครับ แล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายไล่เบอร์นะครับ ผมใช้ตั้งแต่เบอร์หยาบสุดก็คือเบอร์100นะครับ ไปจนถึงเบอร์ 1000เลยนะครับ ก็จะได้ใบขวานที่คมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ครับ อันนี้ก็คือคมขวานนะครับ ที่เราได้ทำการเปิดคมแล้วก็ลับด้วยกระดาษทรายนะครับ ก็จะได้ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ องศาที่ผมใช้เปิดนะครับ อันนี้ก็คือองศาที่ผมใช้ในการเปิดคมขวานนะครับ จะอยู่ในลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับ เราจะได้คมขวานที่เรียบเท่ากันทั้งสองข้างครับ เราก็จะได้ใบขวานที่คม จะอยู่ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาปาดกระดาษให้ดูกันนะครับ ว่าใบขวานของเรานั้นคมแค่ไหนนะครับ ออกตัวไว้ก่อนนะครับ ว่าผมจับกระดาษไม่ค่อยเป็นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะมาลองหั่นนะครับ กระดาษนะครับที่ใช้แล้วนะครับ ความหนาประมาณ 0.5 เซนนะครับ ประมาณครึ่งเซน เรามาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคนะครับ ต่อไปผมจะเพิ่มความหนานะครับ หนาประมาณ 1 เซนได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองดูกัน โอเคครับ ความหนาประมาณ 2 เซนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมากับคลิปดีๆอย่างนี้อีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ